อ้
ฮะ เอา
ไอ้บุญจันทร์
เนี่ยเท้า
ไปส่งน้ำให้เจ้ลำไยเนี่ย
เอา ว่าสิไป ไถมันอยู่
โอ้ย เราอยากน้ำเจ้า
ก็ยังรถหลายคันอยู่
เราอยากน้ำเจ้า
เอาอยากแต่น้ำไหม
แม่นน้ำเจ้ามันแซ่บ
โอ้ย
ส่งน้ำให้เราเนี่ย
ให้ส่งน้ำให้สาวลำไย
แม่น ต้องเป็นน้ำเจ้าผู้เดียวเท่านั้นน้ำเจ้ามันแซ่บแล้ววะ
โอ้ย ว่า ได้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 
น้ำผู้อื่นเราก็บ่เอา
โอ้ยเนาะโผดเองเนาะ
ไปไปไปอือ
ไสละคนส่งน้ำว่าให้ฟ้าวมาฟ้าวมาทาแต่เช้าจนค่ำ
เอา สาวลำไย
เอ้า มาแล้วบ่
โอ้ยเมียข่อยไว้มาส่งน้ำเจ้าบ่
อุ้ยก็แม่นแล้วเนาะข่อยทากินน้ำเจ้าอยู่ได้นี่
เอา เอาเดี๋ยวนี้เลยบ่
เอาแล้วเนาะอยากก็ตายแล้วได้นี่เมื่อ
เออมามา มาพี่มาพี่
เมื่ออีหยังละบาดนี่อีหยังละบาด
มาพี่ มาพี่มาพี่เอา
เอ้า เอ้า
ได้บ่
นี่บ่น้ำแบบนี้บ่บ่แม่นเขาบ่อยากได้น้ำแบบนี้โอ้
เออก็ เอา
ยเนาะ ตายตายแล้วตายแล้วพ่อใหญ่บ้านเจ้า
เอา โอ้ย
เจ้าคือเป็นคนจังซี่โอ้ย
โอ้ย
จังอีหยังดอกข่อยบ่ให้เจ้าเอาน้ำมาส่งข่อยแหม่
เอากระส่งเลยเด็กกระเป๋ามาส่งเลยมันสิไปหน้าได้นี่
มันบ่แม่นน้ำแบบนี้
น้ำอีหยังอีก
น้ำกินแหม่เจ้าเป็นคนส่งน้ำบ่แม่นติ
ไม่ แม่นอยู่เนี่ยบ่ว่าน้ำกินแล้วเอาน้ำไปส่ง
ข่อยก็ว่าน้ำกินอยู่จะเอาน้ำอีหยังมาให้ข่อยนี่เมียเจ้าโฮมสิมาเอาค้อนตีหัวเด้นี่
โอ้ย โอ้ยบ่ฮู้ดอกเนี่ยว่าส่งน้ำก็บ่เว้าที่สุดเนาะโอ้ย
เนาะผู้ใหญ่บ้านนี่ มาสูนให้ผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วเนาะสั่งน้ำอันหนึงได้น้ำอันหนึงบัดนี้โอ้ยเนาะผู้ใหญ่บ้านเอ้ย